ได้ยินมาว่าการแต่งดอกทุเรียนนะครับ ทางภาคใต้กับภาคตะวันออกนะมีความแตกต่างกัน แต่นี้ของทางภาคใต้แต่งยังไงครับ
ครับมีความแตกต่างกันจริงครับการแต่งดอกทุเรียนกับภาคใต้กับภาคตะวันออกไม่เหมือนกัน ภาคใต้นะครับดอกทุเรียนบานนะครับหน้าแล้งนะแต่ทางใต้ ทุเรียนบานหน้าฝนนะครับ
อืม
การแต่งนะครับการแต่ง คือทางจันทบุรีเนี่ยฮะเขาจะแต่งอย่างนี้ครับทางจันทบุรีนะเขาจะแต่งอย่างนี้นะฮะ
อืม
เขาจะเว้นอย่างนี้ นะครับ
อ่า
แต่งก็เว้นเป็นช่อเป็นช่ออย่างนี้นะฮะครับอย่างนี้นะครับ
เป็นช่อ อ๋อ
เขาจะไว้เป็นขนาดอย่างนี้เอาง่ายๆกันนะเอาเนี่ย
อ่า
เป็นอย่างนี้นะคือนี่คือที่ผมอยู่จันทบุรีมานะ
อย่างนี้ อ่า
ที่แต่ง อย่างนี้นะครับ นี่คือการเราที่แต่งทางจันทบุรี
เขากล่าวว่าเป็นช่อหนึ่งลูกหนึ่ง
ถามว่า
ช่อหนึ่งช่อหนึ่ง
ช่อหนึ่งช่อหนึ่งช่อหนึ่งอย่างนี้นะ
อ่า
แต่งหมดเลยทั้งกิ่งเนี่ยไว้พอเป็นระยะระยะประมาณเนี้ย คืบคืบคืบอย่างนี้ฮะ
อันนี้ออก
ครับแต่งอย่างนี้
อย่างนี้นะ
ทางจันทบุรีทุเรียนดอกบานครับไม่เจอฝนนะไม่เจอฝน ก็ เกสรบานได้เต็มที่นะฮะบานผสมได้สวยงามทางจันทบุรีนะเพราะว่าเจอฝนแรงนะแต่ว่าทางใต้แต่อย่างนั้นไม่ได้ทางใต้ครับจะไว้อย่างนี้เลย
อืม
ครับนี่ไว้เป็นแถวอย่างนี้ครับไว้ยาวนะแต่เราก็ต้องแต่งปลายกิ่งนี้ออกนะฮะไม่แต่ง
ไว้อย่างนี้เหรอ อ๋อทางปลายนี่เอา
แต่งออกนะฮะไม่แต่งออกนะครับ
ไว้ไม่ได้ อ่า
นี่คือเราแต่งปลายกิ่งออกนะ เราแต่งอย่างนี้
คือไว้ทางนู้นทางนี้ไม่เอาเลย
ครับ ครับเราก็เอาพอประมาณนะครับเพราะว่าถ้าทางนี้มีน้อยนะฮะ
อ่า
เราก็แต่งอย่างนี้นะฮะ เอาทางนี้ออก ครับ
อ๋อ
ถามว่าทำไมไม่แต่งแบบอันนี้
อืม ทางภาคตะวันออก
เพราะว่าทางใต้เวลาดอกทุเรียนบานเจอฝน พอบานเจอฝนครับ พอบานเจอฝนเนี่ย ตรงนี้มันจะร่มเป็นหมวกนะครับเหมือนหมวกเลยครับเวลาทุเรียนดอกบานเนี่ย
อืม อืม
เวลาฝนตกลงมา จะไม่โดนน้ำนะฮะอาจจะโดนบ้างนิดหน่อยๆแต่ว่าความร่มของดอกเนี่ยนะเป็นหมวกบาน บังคับหมดนะมันจะบานเวลาดอกบานอย่างนี้มันจะติดกันหมดนะ
อืม
ฝนตก ก็ฝนตก ก็ น้ำอาจจะลงไม่ถึงที่เวลาดอกกำลังบานเกสรกำลังจะผสมกำลังจะหล่นกำลังจะร่วงนะ อันนี้คือข้อดีนี่คือความแตกต่างนะ
อ่า
ของตะวันออกและทางภาคใต้
ครับ
เพราะตะวันออกแต่อย่างนี้สวยงามนะผมก็เห็นด้วยนะ
อ่า
แต่หลายท่านที่สงสัยว่าทำไมภาคใต้แต่งอย่างนี้ไม่ได้ได้ถ้าปีไหนฝนไม่ตก ท่านโชคดีนะถ้าปีไหนฝนตกหนักช่วงที่ดอกกำลังบานครับ น้ำล้างเกสรหมดนะครับนะเกสรที่บานจะไม่ค่อยติดจะติดก็อาจจะเป็นลูกคดงอบิดเบี้ยวนะเพราะเกสรได้ไม่เต็มที่แต่ถ้ามีหมวกนะครับมีร่มเพราะเวลาบานมันจะบานคุณท่านสังเกตนะ
อืม อืม
บานเป็นแพเลยนะ
อืม
น้ำฝนตกลงมาก็อาจจะไม่โดนนี่คือข้อดีนะ
อ๋อข้อดี
ครับทางภาคใต้แต่ว่าทางถ้าเราไว้ตรงนี้เยอะนะครับทางนี้เยอะเต็มทางนี้เราก็ต้องตัดแต่งออกให้หมดนะเพราะว่าเราจะไม่ไว้เพราะถามว่าทำไมถึงไม่เพราะจะทำให้สูญเสียพลังงานนะครับของต้นของดอกที่จะได้สมบูรณ์นะ
อา ตัดออก อาหารก็ต้องไปเอาไปเลี้ยงทางนู้นไม่ต้องมาเลี้ยงทางนี้
ใช่ เอาเรื่องนู้นใช่ตรงนี้ดึงหมดนะตรงนี้ดึง
อาเอาออกหมด
ตรงนี้ดึงครับ นี่คือการแต่งดอกระหว่างภาคใต้กับภาคตะวันออกนะอาจจะแตกต่างกันบ้างนะฮะแต่คงจะ
อา
ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะคือ
ครับ
80% เจอฝนแน่นอนทางภาคใต้
อืม
นะ แต่ทางภาคตะวันออกนะตั้งแต่ออกดอกมาจนถึงทุเรียนสุกอาจจะไม่เจอฝนเลยก็ได้นะหลายท่าน
อืม
พักพวกผมที่อยู่จันทบุรีนะ
อืม
ทางภาคตะวันออกก็ได้ศึกษากันมาพอสมควรนะ
อืมครับผม
ตอนนี้เราออกเต็มต้นนะครับนะดู
อืม
สภาพต้นนะ ออกรุ่นเดียวกันดอกเสมอนะครับ
ไม่ออกทางต้น
ดอกไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องนะออกรุ่นเดียวกัน
อืม
นะ